สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านอาหารบ้านโพริเวอร์ไซด์แห่งนี้ครับที่นี่เป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรามากว่า เจ็ด ปี ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ลมเย็น ติดป่าชายเลน ริมแม่น้ำบางปะกง คุณจะอิ่มท้องด้วยเมนูที่ปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่ จากตลาดบ่อบัว จังหวัดฉะเชิงเทราและปลาทะเลน้ำลึกหารับประทานยากอย่างปลาเก๋าหยกไร้ก้าง กุ้งแม่น้ำสดๆตัวโตๆจนได้เมนูเด็ดผัดชาปลาเก๋าหยกกุ้งแม่น้ำเผาครับแต่อิ่มท้องแล้วยังได้อิ่มบุญกันต่อ ด้วยบริการให้อาหารปลา เพื่อนำเงินไปสมทบทุนซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยครับ ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรแฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณหรีดและพี่พันธ์ไปฉะเชิงเทรากันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คุณสาวนีกิติเจริญพจน์คุณแป้งขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แป้งขาวันนี้มา นอกจากกินบรรยากาศแล้ว แต่ต้องกินอาหารที่อร่อยเลิศเมนูแรกที่แนะนำอะไรจ๊ะ
เมนูกุ้งเผาค่ะ กุ้งสดๆเลยค่ะ เนื้อจะหวานนุ่มเด้งกรอบย่างด้วยไฟที่ไม่แรงมากค่ะ มันก็จะได้ความหอมของกุ้งค่ะ บวกกับน้ำจิ้มรสเด็ดใส่มะนาวสด
และเมนูที่สองอะไรจ๊ะ
ๆผัดฉ่าปลาเก๋าหยกค่ะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกไม่มีก้าง แล้วก็หารับประทานยาก เครื่องแกงเนี่ยทางร้านเราทำเองค่ะ เป็นสูตรสมุนไพรหลายๆอย่าง จัดจ้าน
เมนูที่สามนะจ๊ะ
ปูหลนค่ะ วัตถุดิบต้องสด ปูดำใส่กับหมูสับคั่ว
ทำไมต้องใช้ปูดำจ๊ะ
ปูดำเนี่ยทำให้มันเค็มๆอะค่ะรสชาติ
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะไปตัดกับความหวานของกะทิค่ะ หัวกะทิ
อืมเมนูต่อไปอะไรจ๊ะ
เมนูที่สี่เป็นปลากระพงพุงแตกค่ะ เอาก้างออกทอดด้วยน้ำมันร้อนๆนะคะ
อืม
ให้ปลาเนี่ยสุกกรอบ
ค่ะ
ลวกของทะเลค่ะ กุ้งปลาหมึกหอยแมงภู่ค่ะ ผสมกับน้ำปลามะนาว เติมน้ำเชื่อมนิดนึงค่ะ นมข้นหวานนิดนึงค่ะ ปรุงรสให้เข้ากัน
ค่ะ
ราดไปที่ตัวปลาค่ะ โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใส่ใบสะระแหน่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มความหอม
และสุดท้ายก็ต้องมาหาที่อะไรที่มันเป็นน้ำน้ำ
ต้มยำปลากระพงยักษ์ค่ะ น้ำมะนาวสดๆ มาปรุงรสค่ะ พริกสดๆ ก็จะได้ความแซ่บจัดจ้าน ณ ตอนนี้ถ้าใครสั่งก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับเมนูนี้ด้วยค่ะ
อืมสุดยอดไหมวันนี้หรีดขอบอกเลยว่ากุ้งแม่น้ำเผาปลากระพงพุงแตกให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านอาหารบ้านโพริเวอร์ไซด์ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราวิ่งถนนบางปะกงฉะเชิงเทราสังเกตโรงงานโตโยต้าซ้ายมือ จะเจอสามแยกไฟแดงเลี้ยวขวาเข้าเส้นอำเภอบ้านโพสี่กิโลเมตร ตรงไปในซอยสองกิโลเมตร ร้านอยู่ขวามือ ครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพี่พันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเช้าวันนี้นะคะปลากระพงพุงแตกกับร้านบ้านโพริเวอร์ไซด์ค่ะ เลือกปลากระพงสดๆนำไปแล่ก้างออกให้หมดแล้วนำไปทอดในน้ำมันใหม่ๆพักไว้เตรียมน้ำยำตั้งหม้อใส่น้ำเชื่อมน้ำมะนาวน้ำปลาอย่างดีเลิศพริกขี้หนูสวนนมข้นตามด้วยต้นหอมขึ้นช่ายหอมใหญ่มะเขือเทศแครอทซอยแล้วเราก็นำหอยแมลงภู่กุ้งปลาหมึกลูกชิ้นปลามาลงรวมกันคลุกทั้งหมดนี้ให้เข้ากันราดปลาที่เราทอดไว้แต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์สะระแหน่ปลากระพงพุงแตกที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ